สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาอีกแล้วค่ะ กุมพันตุลากัน นั่งเสาไม่แหงก่อนค่ะพี่น้อง อยู่ใต้ต้นมะม่วงค่ะ ดูหน้าตากุมพันเป็นขวัญฟ้าหน้าดำ กินมะขาม มะขามคุกค่ะพี่น้องคุกเองค่ะ คุกเกลือกับ น้ำตาล อือหือ พี่น้องเบิ้ง แซ่บแซ่บมาไหม เปรี้ยวๆหวานๆมีกำลัง อร่อยค่ะ มาเด้อพี่น้องกินมะขามคุกน้ำกัน กินอยู่ใต้ต้นมะม่วง เดี๋ยวไม่ได้ทาครีมกันแดดเลยค่ะ วันนี้ก็ไม่รู้จะทาหรือไม่ทา พอทาแล้วแล้วมันก็ เวลาเหงื่อออกก็จะไหลเข้าตา แล้วก็แสบตาค่ะ คุมพันกลัว กลัวเข้าตาแล้วก็กลัวตาอักเสบ เมื่อนี้ว่ายิบทาครีมกันแดดค่ะพี่น้องให้เป็นขวัญฟ้าหน้าดำนี่แหละ แล้วก็จะทาแป้งเอา แซ่บค่ะ แล้วก็มีแหงพร้อม อยู่นี่ละอยู่ใต้ห่มมะม่วง ให้เย็นๆตะกอนค่อยลงไปตัด คุมพันก็ทำงานครึ่งวันค่ะ ภาคเช้าทำงานบ้านดูแลคุณพ่อคุณแม่ทำ เอ่อกินข้าว แล้วก็ห่อข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ข้าวเที่ยง วันนี้พ่อกับแม่ไปนาพี่สาวปาไปนาป้าดอกล่าม พ่อแม่ไปนาป้าดอกล่ามเสร็จ คุมพันถึง ถึงได้มาค่ะ ได้มานา ได้มาตัดอ้อย แต่คุณสำริดมาตัดแต่เช้าแล้ว กุมพันได้ตัด วันละครึ่งวัน ขนาดวันละครึ่งวันยังหน้าดำขนาดนี้ แต่ว่า หน้าดำกับบ่เป็นอย่างหรอกค่ะครูคำพันรับได้ ไม่ซีเรียส สังขารเป็นสิ่งที่ ไม่เที่ยง ร่วงโรยไปตามกาลและเวลา <laughs> ขำพี่น้อง นี่ แซ่บนี่ค่ะมาค่ะ มะขามคลุก อร่อย ขอบคุณ เอฟ ซี หลายด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ